สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า จดหมายรักถึงคุณในตอนนี้นะ จดหมายรักถึงคุณในตอนนี้ อืม ใครหลายๆคนนะ อาจจะเคยได้รับจดหมายรัก ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เลยจดหมายรักคืออะไร เดี๋ยวแม่หมอส่งไปให้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้รับจดหมายรักนะ อืออ่ะ อ่ะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางได้เนาะ อ่ะคิดซะว่าฟังนิทานสนุกๆก็ได้นะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจดหมายรักถึงคุณในตอนนี้ ขอดูตัวตนของคุณก่อนดีกว่านะ ใครที่มาเจอเจอคลิป Random นี้ก็รับพลังงานหน้าไพ่เลยค่ะ ใครที่ตัวตนสัมพันธ์กับไพ่ชุดนี้ก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปเลย ขอดูเรื่องราวของคุณก่อนซิ แล้วเราดูว่าจดหมายรักถึงคุณในตอนนี้มีข้อความเขียนว่าอย่างไรบ้าง อ่ะ ดูตัวตนหน่อยสิ โอ้โห The Moon ไม่ The Moon ขึ้นมาเลยล่ะคุณ เอา The World ห้าไม้ The Tower อีก อ๋อ ชีวิต The Star เออ ชีวิตเป็นอะไรกับวัฏจักรเดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่มีเนาะ สลับกันไปเรื่อยๆนะ อืม เอ่อ ชีวิตเกิดมาพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรนะคุณ เกิดมาพร้อมกับ แสดงว่าในชีวิตของคุณต้องมีดาวมฤตยูอยู่กับตัวนะคะ ลักษณะแบบนี้มีทั้งดาวเสาร์และดาวมฤตยูอยู่กับตัวนี่อยู่กับตัวคุณแน่ๆเลยอะดูจากทรงแล้วชีวิต ตั้งแต่เกิดมานี่คือหอบอริศัตรูและหอบเจ้ากรรมนายเวรและหอบ ภัยพิบัติลงมา พร้อมๆกันเลยอะอือหือ อ่ะไม่เป็นไรถ้าแบบนี้ก็ต่อสู้ฟันฝ่ากันไปค่ะ ต่อสู้จริงๆนะชีวิตสู้อย่างเดียวเลยคุณ ห้าไม้เท้าสู้รบอีนุงตุงนังไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนไม่ว่าจะไปอยู่ถิ่นใดไม่ว่าจะไปองค์กรไหนไม่ว่าจะไปเจอเจอความรักที่ไหนก็ตาม ชิงรักหักสวาตบตีกันแย่งกันอะไรก็ไม่รู้อีนุงตุงนังอะคุณชีวิตมาพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรมาพร้อมกับพูดผีนะ ลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นชีวิตที่เกิดมาอย่างที่บอกว่าเกิดมาแล้วผีอุ้มบุญ ผีเลี้ยงก็ได้นะคะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คุณจะต้องทำบุญให้ผีเยอะๆแล้วผีก็จะให้คุณ บางคนต้องทำบุญให้เทพเยอะๆเทพถึงจะให้ถูกป่ะ บางคนต้องทำบุญให้นาคราชเยอะๆนาคราชถึงจะให้ บางคนต้องทำบุญให้ผีเยอะๆค่ะ ผีถึงจะให้ อ่า ไม่ใช่ว่าผีมันจะไม่ดีทั้งหมดเนาะ ต้องเข้าใจนะคะว่าผีเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนคนนะว่า เอ่อ จะไปขอใครก็ได้ เขาต้อง เห็นบุญบารมีของคนคนนั้นว่าเขาจะสื่อถึงได้บุญคนนั้นต้องเยอะจริงๆ เขาถึงจะไปขอส่วนบุญเขาได้นะ คำว่าส่วนบุญก็คือ คุณก็คิดถึงคนที่หิวข้าวอะ หิวข้าวมากๆอะค่ะ เวลาที่เราให้เขาข้าวเขากินแล้วเขาอิ่มใช่ปะ ผีก็เหมือนกันบุญที่เราส่งไปก็คือเขาได้กินข้าวอิ่มนั่นแหละค่ะ เนาะ เราก็ส่งไปให้เขานะคะ แล้วชีวิตคุณก็จะ ได้ดิบได้ดีมีความสุข เพราะเหล่าวิญญาณทั้งหลายเนี่ยค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะลงมาพร้อมกับหน้าที่หน้าที่ที่ต้องต่อสู้ฟาดฟัน ทั้งกับคนไม่ดี ทั้งกับพวกอริศัตรู ทั้งกับคนที่ คนที่เป็นพวกซาตานพวกเหล่าผีที่แฝงคราบอยู่ในร่างของมนุษย์อะค่ะ หรือพวก พ่อมดหมอผีก็ได้นะอ่าอย่างแม่หมอเนี่ยต้องต่อสู้กับฟาดฟันสิ่งเหล่านี้ตลอดเลย เออแต่ตัวคุณเองเนี่ยชีวิตบอกได้เลยว่าวัฏจักรชีวิตของคุณไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ มันหมุนวนไปตลอดเลยอ่าดีสักปีหนึ่งก็ทุกข์สักสามปี ดีสักปีหนึ่งก็ทุกข์สักสองปี กำลังจะดีจะดีโอ้โหกำลังจะได้หายใจโล่งคอสักหน่อยพออีกปีหนึ่งราหูเข้าอีกอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชีวิตของคุณวนเป็นวัฏจักรขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ชีวิต เมื่อไหร่ที่มีดาวมฤตยูเข้าคุณบอกเลยว่ามันจะเจอเจอแต่ แต่สิ่งที่มันไม่คาดคิดสิ่งที่มันฉับพลันในที่นี้มันอาจจะเกิดทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีก็ได้นะ เพราะตัวตนของคุณเห็นไหมมันมีไพ่ไม่ดีที่สุดสลับกับดีที่สุด ไพ่ไม่ดีที่สุดก็มาสลับกับไพ่ดีที่สุด หมายความว่าชีวิตขึ้นขึ้นลงลงเหมือนน้ำกระเพื่อมอะ ชีวิตเหมือนเป็นเส้นกราฟอะขึ้นขึ้นลงลงต้องบอกว่าน้ำกระเพื่อมดีกว่านะมันขึ้นลงไวดี เอ่อขึ้นเสร็จมันก็ลงขึ้นเสร็จมันก็ลงอยู่อย่างเงี้ยอืมเวียนหัวเนอะ ชีวิตเจอเจอภัยพิบัติบางครั้ง บางครั้ง ก็เกิดเป็นทุกขลาภเจอสิ่งโชคร้ายแล้วก็ได้เงินได้ทองตามมา เจอคนโกงเงินเจออุบัติเหตุแล้วได้เงินมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภบางทีชีวิตคุณอาจจะเจอเจอเรื่องราวแบบนี้ อือฮึแม้แต่ความรักของคุณก็เช่นเดียวกัน ไปเจอรักที่ไหนก็เจอแต่ผีซ้ำกรรมเซาะเหรอ แบบว่าเจอเจอแต่คนมีคู่ เจอเจอแต่ คนที่ขีดขวางเจอเจอแต่รักห้าหกเจ็ดแปดเศร้าเออเจอเจอแต่อะไรก็ไม่รู้วิบากกรรมมันเต็มไปหมดเลยนะคุณนะ แต่ตัวคุณเองกลับเป็นคนที่สะอาดบริสุทธิ์ เออเหรอ สดใสในตัวเองจิตใจนั้นแม้ว่ารอบกายของคุณ มันจะเต็มไปด้วย เหล่า มารผจญ พูดผีวิญญาณคนที่มีแต่กิเลส เพศภัยพิบัติต่างๆล้อมรอบตัวคุณน่ะก็ตามแต่ตัวคุณเองอ่ะ สภาวะจิตใจตัวคุณน่ะกลับรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่มีธรรมสูงนะ คนลักษณะแบบนี้คือคนมีบุญสูงนะจะบอกให้เพราะว่าคนที่ยิ่งมีบุญบารมีสูงเท่าไหร่ คนนั้นยิ่งมาพร้อมกับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แล้วหน้าที่นั้นก็มาพ่วงพร้อมกับเหล่ากรรม ที่เยอะเท่านั้น คุณมีกรรมมีทุกข์มากเท่าไหร่แล้วคุณเรียนรู้แล้วคุณปล่อยวางแล้วช่วยคนได้มากเท่าไหร่ เข้าถึงหลักธรรมเมื่อไหร่บุญคุณนั่นแหละค่ะบุญบารมีคุณนั่นแหละสูงเท่านั้น ดูอย่างพระพุทธเจ้าอะค่ะกว่าจะเข้านิพพานกว่าที่จะบรรลุได้ต้องผ่านมารผจญมากี่ภพกี่ชาติแล้วแต่ละชาติภพมารผจญเยอะขนาดไหนเหมือนกัน ถ้าคุณเป็นคนที่มีมารผจญเยอะเจอเจอแต่เรื่องราวเยอะแต่ในขณะเดียวกันจิตของคุณนั้นกลับมีแต่ความสว่างไสว จิตนั้นมีแต่เป็นผู้ให้ จิตนั้นมีแต่ความเมตตาและอภัยทานคุณก็คือผู้ที่มีบารมีสูงมาก นะ มาเพื่อโปรดปลอดคน เอ่อเขาเรียกว่ามาเพื่อโปรดสิอะ <laughs> แม่หมอจะใกล้จะพูดชัดละมาเพื่อโปรดคนเอ่อมาเพื่อล้างกรรมช่วยคน บางคนช่วยคนในด้านของจิตวิญญาณบางคนมาเพื่อช่วยพูดผีวิญญาณ บางคนมาเพื่อช่วยเพื่อที่จะเป็นหมอรักษาคน ยาพวกสมุนไพรก็ดีการแพทย์ต่างๆก็ดี อ่าที่จะมาช่วยคนได้บางคนก็ช่วยมาด้านทางธรรมเนี่ยคุณก็คือมาช่วยเหมือนเหมือนกันนะคะแต่การช่วยของคุณก่อนที่คุณจะได้ช่วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเกิดมาปุ๊บคุณก็สำเร็จเป็นพระบรมศาสดาแล้วก็ได้ช่วยคน <laughs> มันไม่ใช่ เอ่อแน่นอนคุณไม่ได้เป็นถึงพระบรมศาสดาแต่คุณมีบารมีสูงก็จริง แต่คุณเกิดมาปุ๊บคุณต้องเรียนรู้วิบากกรรมเยอะๆๆๆแบบทดสอบในชีวิตตุ้มๆตามๆตุ้มๆตามๆอะไรก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดก่อนนะคะ แล้วในขณะเดียวกันคุณก็ต้องโปรดไปด้วยนะเจอวิบากกรรมไปด้วยโปรดไปด้วยเจอวิบากกรรมไปด้วย ช่วยคนไปด้วยอีก ไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนคุณก็ต้องช่วยทั้งผีช่วยทั้งคนปล่อยวางทั้งภัยพิบัติต่างๆปล่อยวางทั้งเรื่องต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตได้ อืมแล้วชีวิตก็หมุนวนเป็นวัฏจักรอย่างนี้จะจบเมื่อไหร่คะก็จนกว่าวินาทีสุดท้ายลมหายใจของคุณ คุณอาจจะปาวปาวารณาตัวเองก่อนลงมาเกิดว่าต้องการเพื่อมาช่วยผีต้องการช่วยเพื่อมาเรียนรู้กิเลสของมนุษย์ ต้องการเพื่อมาปลดปล่อยกรรมให้คนปลดปล่อยกรรมให้ผีดังนั้นชีวิตของคุณก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บางครั้งเราก็ถามตัวเองทำไมอ่ะเกิดมาแบบไม่เคยมีอะไรดีเลยมีแต่วิบากกรรมวิบากกรรมทั้งๆที่ทำดีมาตลอด ก็คุณอาจจะลงมาเพื่อสิ่งนี้ไง เพื่อหน้าที่ตรงนี้ไงคุณไม่ได้ลงมาเพื่อที่จะยึดติดในสิ่งที่มีที่เป็นกิเลสของมนุษย์ ชาติภพนี้ยุคภพนี้ก็เป็นยุคพิเศษที่สวรรค์เปิดทางนรกเปิดทางให้ทุกภพภูมิเนี่ยสามารถมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อที่จะต่อบุญกลับเข้าไปอยู่ในภพภูมิเดิมหรือเปลี่ยนภพภูมิให้สูงขึ้น ดังนั้นก็แห่กันลงมาเกิดเยอะค่ะแต่เกิดแล้วมันก็จำชาติภพตัวเองไม่ได้ไงแล้วก็บ่นร้องใหญ่เลยว่าทำไมมันทุกข์มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ้าวก็คุณขอลงมาเองขอเพื่อที่จะปลดปล่อยกรรมแล้วไม่ต้องเกิดอีกขอกลับไปอยู่ในนาคราชเหมือนเดิมนะกลับไปอยู่ในครุฑเหมือนเดิมนะกลับไปเป็นเทวดาเหมือนเดิมนะต่ออายุบุญเทวดาให้ไปอีกกี่ปีกี่กี่กับอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละที่คุณลงมาทำ อ่าดังนั้นถ้าหากว่าคุณรู้สึกถึงหน้าที่ตรงนี้ก็ทำให้เสร็จนะคะหน้าที่นี้ทำให้เสร็จ อืม ไม่ต้องไปต่อสู้ชิงดีชิงเด่นอะไรกับใครนะคะ คุณมีสิ่งสวยงามในจิตใจคุณอยู่แล้วนะสิ่งสวยงามในในเมตตาธรรมในความจิตบริสุทธิ์ของคุณอยู่แล้วก็ทำตรงนั้นต่อไปเนาะ อันนี้แค่เล่าตัวตนคุณนะ สองดาบเห็นไหมคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีเซนส์สูงนะอืม The Empress อ่า เก้าเหรียญ คุณขับมาพูดถึงความรักของคุณ การเงินของคุณอีกคุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นคนที่เงินโอ้ยเงินมันวิ่งผ่านมือมาแล้วมันก็วิ่งออกไปบางคนเงินนี่เหมือนกับสะพายกระเป๋าเดินทางตลอดเวลาเนาะเข้ามาแวะหาคุณอะเสร็จแล้วก็เดินทางจรารีจากไป <laughs> อันนั้นเพราะว่าคุณไม่ได้ลงมาเพื่อยึดติดเงินไงคุณมีหน้าที่ลงมาเอาเงินวิ่งผ่านแล้วก็ไปช่วยคนอื่นแล้วก็สร้างสมบุญบารมีจบ อืม คู่ครองค่ะรู้สึกเหมือนกับว่าเจอคู่อ่ะเจอคู่คนหนึ่งอ่ะในดวงจิตดวงใจแล้วรู้สึก ว่าสื่อถึงเขาได้สื่อถึงเขาได้คู่อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนป่ะแล้วในความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อึมครึม ความสัมพันธ์ที่ทะเลาะบล็อกกันไปจบกันไปความสัมพันธ์ที่แบบว่ามีปัญหาหลายๆเศร้าศึกชิงรักหักสวาทก็แล้วแต่นะความสัมพันธ์ที่อาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำโดนภูตผีวิญญาณสกัดไม่ให้มันประสบผลสำเร็จไม่ให้ได้สมหวังสักทีนะนะตัวเองก็เหงาง้อยเหงาหงอยไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม จะเป็นคนโสดก็ดีจะเป็นแม่ม่ายก็ดีอ่ะจะเป็นคนรวยก็ดีคุณก็ยังเหงาในเรื่องของความรักอะค่ะเหมือนกับว่ารักเนี่ยมันก็ยังติดต่อสื่อสารกันนะ มันก็ยังไปไปมามาอยู่อะสื่อกันทางจิตอยู่อะแต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ปะ อืม ชีวิตผจญภัยมาทุกเรื่องราวแล้วความรักก็ยังไม่สมหวังอีกเนาะโอ้ยรู้สึกหงุดหงิดเนาะรู้สึกเซ็งเป็ดใช่ปะ บางคนคุณอาจจะเป็นคนสวยสวยนะแต่ทำไมถึงไร้คู่เคียงกายล่ะ อืมอันนี้คุณต้องไปย้อนดูนะคุณอธิษฐานมาเพื่อไม่ต้องการมีคู่หรือเปล่า คุณมีเทพเป็นคู่หรือเปล่า คุณมีนาคราช ติดแงกกับคุณอยู่หรือเปล่าคะแบบไม่ปล่อยอะไรเงี้ย หรือว่าคุณเจอคู่แล้วอะแต่ในความสัมพันธ์มันยังมีอุปสรรคเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรยังไม่หลุดพ้นหรือเปล่าอ่าถ้าอย่างนั้นก็ปฏิบัติสมาธิเยอะๆนะคะส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะให้เขาเปิดทางให้ถ้าคุณเป็นผีอุ้มบุญก็นะทำสมาธิให้ผีเยอะๆนะคะตัวแรกมาผีมาเลยนำมาเลยในชีวิต หนึ่งเหรียญ สี่เหรียญนะคะ The Devil ว่ะโอ้ย The The High Priestess อะ Nine of Wands นะคะแบบเห็นปะ ชีวิตความรักเจอเจอเจอแต่คนขี้หึงเจอแต่คนขี้หวงเจอแต่คนขี้กัก เจอแต่คนอีโก้จัดเจอแต่คนรักเล่นๆเจอแต่คนพิศวาสในร่างกายเจอแต่คุณไสยมนต์ดำ เจอแต่เป็นเมียน้อยเจอแต่เป็นเมียลับ นะ อะไรมันจะขนาดนั้นนะ แม่หมอก็ว่ากันตามตามหน้าไพ่นะ ลักษณะแบบนี้คุณบอกว่าคุณอาจจะเจอคุณไสยมนต์ดำ หรือคู่ของคุณอาจจะเจอคุณไสยมนต์ดำถูกปะ รีบแก้นะคะถ้ารู้สึกถ้าใครรู้สึกว่า เฮ้ยรู้สึกว่าฝันว่ามีแมลงอะไรไม่รู้เข้ามาในตัวคุณเต็มไปหมดหรือรอบๆตัวคุณแมลงที่มันแบบน่าขยะแขยงอะ มาแบบทำให้คุณกลัวและตกใจ อันนั้นคือของที่เตรียมจะเข้าหาคุณนะคะถ้ามันเข้าตัวคุณไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่มันเข้าตัวคุณได้เมื่อไหร่ นั่นคือมันเข้ากายกายทิพย์ของคุณไปเรียบร้อยแล้วนะ คุณต้องรีบไปแก้นะคะหาน้ำมนต์มาอาบเลยค่ะ แล้วก็นั่งทำสมาธิเยอะๆนะคะ บางคนบอกว่าเจอรักทีไรเจอแต่รักหลอกอะ่ะเจอแต่รักหลอกลวงเจอแต่รักโกหก เจอแต่รักสามเศร้าเจอแต่โดนหลอกไปเป็นเมียน้อยสามีน้อยเขามีคนอื่นตลอดเวลารักมีแต่ความทุกข์ระทมรักมีแต่ความอึมครึม ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้ล่ะ อืมบางทีรักก็แบบว่าโอ้โห มีแต่ผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินบางคนเจอรักซาดิส เอ่อรักที่ทำร้ายร่างกายอีกเนาะบางคนก็เจอเจอรูปแบบนี้ถ้าเจอแบบนี้คุณออกมาเลยนะถ้าคุณเจอแบบประเภททำร้ายร่างกายคุณนี้ออกมาเลยนะคะเอ่อก่อนออกมาก็กระทืบเขาสักสองทีแล้วค่อยออกมานะคะคนเรามีมือแทมีเท้าเหมือนกันอืมอย่าให้โดนกระทำฝ่ายเดียว อ่ะจริงๆพระพุทธองค์บอกว่า <laughs> อย่าไปอย่าไปอย่าไปตอบกับใครใช่ป่ะอืม คือคือวิถีแม่หมอเนาะแม่หมอเป็นคน เป็นคนเกิดปีขานเป็นคนราศีสิงห์เป็นคนเกิดวันเสาร์ดังนั้นแม่หมอจะแรงแรงมากแต่ตอนนี้แก่แล้วค่ะแก่แล้วความแรงก็ลดลงไปเยอะแต่กายทิพย์ ความแรงของกายทิพย์ไม่ได้ลดนะ แต่สภาพสังขารอาจจะลดลงแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็โอ้โหนมมาสนับกับ <laughs> ไม่ไม่มียั้งค่ะอืม คู่ของคุณอยู่ต่างถิ่นแดนไกลกันเนาะอยู่ห่างไกลกันน่ะอยู่คนละถิ่นคนละฐานนะคะเอ่อแล้วคู่ของคุณก็อาจจะเจ้าชู้ด้วยเนาะแล้วก็มันสร้างความทุกข์ทรมานมาให้คุณแต่เหมือนกับว่าคู่ก็ไม่ปล่อยกันไปปะมันยังกักในความรู้สึกกันเอาไว้อยู่นะ ทีนี้ก็เหมือนกับว่า ความคิดถึงความคิดถึง มันยังมีอยู่นะคะมันยังมีหากันตลอดเวลาความคิดถึงนั้นมีหากันตลอดเวลา เขาก็ยังคิดถึงคุณคุณก็ยังคิดถึงเขาแต่บางทีในความมีอีโก้หรืออุปสรรคในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำหรือพวกภูตผีวิญญาณหรืออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะขวางกั้นพวกคุณเอาไว้ ทีนี้ถ้าหากว่าชีวิตคุณเป็นแบบนี้เรามาดูดีกว่าว่าจดหมายรักถึงคุณในตอนนี้มันจะเป็นแบบไหนนะ จดหมายรักถึงคุณในตอนนี้ เขาจะเขียนอะไรมาให้คุณบ้าง จะดลบันดาลอะไรมาให้คุณจดหมายรักถึงคุณในตอนนี้ตอนนี้แน่นอนว่าคุณทั้งสองคนต้องคิดถึงกันอย่างมากอ่ะ เพราะมันเป็นสองดาบเนอะ เอ่อ The Devil เนาะความรักความหลงไหลต่อกันมันจะมีเยอะความปรารถนาอันแรงกล้าต่อกันนั้นมีแต่อุปสรรคนะมันก็ขวางกันไม่ให้ได้ครองคู่กันสักที หงุดหงิดแทนเนาะอืมอ่ะใจเย็นๆอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนนะคะ อ่ะไหนมาดูสิจดหมายรักถึงคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างมีข้อความว่าอย่างไรบ้างคะ อุ้ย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 ใจเย็นๆ สามดาบอุ้ย แปดดาบ อืม The Hierophant The Tower โหชีวิตเดี๋ยวก่อนนะ The Strength เขาบอกว่าเข้มแข็งไว้นะคะ เข้มแข็งไว้ รักนี้มันยังรู้สึกว่าช่วงนี้มันยังไม่มีทางออกนะคุณมันยังเป็นรักสามเศร้าอยู่ใช่ไหมมันเพิ่งจะบล็อกกันไปก็ดีมันเพิ่งจะทะเลาะกันไปก็ดีคือรักมันยังไม่มีทางออกกับคุณมันยังรู้สึกว่ามันติดแงกในเจ้ากรรมนายเวรอยู่อะค่ะคุณต้องรีบ รีบสวดมนต์รีบทำสมาธิให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า เฮ้อทำสมาธิส่งผลให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยนะคะแล้ว เอ่อมันจะได้เกิดปาฏิหาริย์เกิดพลิกล็อกในชีวิตของคุณได้นะคะคือเขาบอกว่าเอ่อสภาวะตอนนี้ก็นะ อืม สามดาบกับ แปดดาบอะค่ะ มันยังติดแหงในความสัมพันธ์ยังอยู่ในพันธนาการที่ไม่มีทางออกในเรื่องของความรักใช่ป่ะ โห จดหมายฉบับแรกมา ที่รักฉันอยากจะบอกเธอว่า อ่ะ เล่าเป็นนิทานไปเลย ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันเจ็บปวดในหัวใจเหลือเกิน กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ทำไมเราจะต้องมาเจอเจอรักสามเศร้าอย่างนี้ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เกิดปุบปับ ฉันก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ตัวฉันเองก็ถูกพันธนาการเอาไว้ ไม่สามารถให้ออกจากใน ในสิ่งที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยภาระหรือความเจ็บปวด หรือเรื่องราวในชีวิตอย่างอื่นมันมีมากมาย ทำให้รักของเรานั้นยังจะไม่สมหวัง แต่ฉันก็ภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ ว่าขอให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตนะ ในเมื่อชีวิตเราเจอเจอแต่เรื่องราวที่มันไม่คาดคิดเสมอ ทะเลาะกันไม่คาดคิด เลิกกันไม่คาดคิด มีคนเข้ามาแย่งไม่คาดคิด ก็ขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อือหือ โอเค เสียงแว้นมอเตอร์ไซค์ดังกว่าเสียงแม่หมออีก <laughs> ก็ขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าขอให้มันเกิดพลิกล็อกกับชีวิตบ้าง ขอให้เธอยังเป็นคนสวย ขอให้เธอยังเป็นคนเก่ง ขอให้เธอยังเป็นคนที่มีคุณธรรม ขอให้เธอยังตั้งมั่นในรักของเรานะ ขอให้เธออย่าเพิ่งแปลเปลี่ยนไป อ่า จดหมายรักฉบับนี้แม่หมออ่านเป็นจดหมายให้ฟังเลย ต่อต่อต่อ อ่า อ่านจดหมายต่อนะคะ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นก็ตาม ฉันได้กลับไป ผมได้กลับไปก็ได้ จะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะ ได้กลับไปพินิจพิเคราะห์พิจารณาแล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเราเนาะ มันคืออดีตกรรมที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรา แต่ในความสัมพันธ์นะ ความแตกแยกที่มันเกิดขึ้นมาก็ดี ความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นมาก็ดี มันทำให้ได้เรียนรู้แล้วว่า เอ่อ ผมหรือฉันเนี่ย ได้ตรัสรู้ได้แล้วว่าจริงๆแล้ว ฉันรักเธอมากเลยนะ เป็นฉันแล้วกันเนาะ ฉันรักเธอมากเลยนะ ใจฉันรักเธอแต่เพียงผู้เดียว เติมเต็มไปด้วยความรักเต็มไปหมด มันล้นเอ่ออยู่ในหัวใจแล้วเนี่ย และฉันก็ยังคงมั่นคงในรักที่มีต่อเธอเท่านั้น มั่นคงต่อเธอเพียงคนเดียว เห็นไหมว่าฉันน่ะคิดถึงแต่เธอ เธอคือคนเก่าของฉัน เธอคือคนที่ดีกับฉัน เธอคือคนที่ทำให้ฉันเบิกบาน ฉันส่องเฟซเธอทุกวันอย่างหนักเลย และเฝ้ารอคอยแต่เธอเสมอมา และยังคงรอคอย ยังคงดูเธอติดตามเธออยู่ไม่ห่าง อ่า ฉันเฝ้าหวังว่าเรายังจะกลับมามีความสนุกสนาน มีความปรองดอง มีความรักกันได้เหมือนเดิม แน่นอนว่าความรู้สึกฉันไม่ได้แปรเปลี่ยนไปเลยนะ ฉันรักเธออย่างมั่นคงจริงๆ เธอคือคนที่สวย เธอคือคนที่หล่อ เธอคือคนที่เท่ที่สุด ในชีวิตฉัน เธอคือคนที่สามารถเติมเต็มความรู้สึกในใจฉันได้เพียงคนเดียว ดังนั้นฉันไหว้วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ ขอให้เกิดพลิกล็อกกับชีวิตฉัน ขอให้ความรักของเรานั้นได้สุขสมหวัง ได้กลับมารื่นเริง ได้มีงานปาร์ตี้ระหว่างชีวิตของเราทั้งสองคน ฉันยังคงรอคอยเธอตลอดนะ ยังเฝ้ามองเธอติดตามเธอตลอดนะ อืม อ่า จดหมายต่อค่ะว่าอย่างไรบ้าง อ่านจดหมายให้ฟังนะคะ King of Cup อืม อ่า มา เห็นไหมว่า ฉันน่ะโดดเดี่ยวมากเลย ตอนนี้เนี่ย ฉันตั้งสภาวะตัวเอง สร้างอาชีพ สร้างการงาน สร้างทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ใจฉันนั้นขาดเธอเพียงคนเดียว ฉันยังเฝ้ารอคอยแต่เธอเพียงคนเดียว เออ ฉันต้องการเธอ ต้องการเธอเพียงคนเดียว ฉันอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับเธอ อยากจะไปหาเธอ ไม่ว่าจะอย่างไร ไม่ว่าจะต้องสูญเสียอะไรก็ตาม ฉันยอมละทิ้งความสูญเสียนั้นทั้งหมด ฉันมีโครงการใฝ่ฝันถึงเธอ ฉันอยากจะอยู่ร่วมกับเธอ อยากจะมีชีวิตที่เบิกบาน ชีวิตที่สดใสกับเธออีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าฉันจะเสียอะไรก็ตาม แต่ฉันจะไม่เสียเธอไป เพราะว่าฉันรักเธอและฉันก็จะมั่นคงต่อเธอเพียงผู้เดียวเท่านั้น อืม อ่ะ ต่ออีก อ่ะ จดหมายฉบับนี้ยังไม่จบนะคะ รู้ว่ายังไงต่อ อ่า เรามาฟังจดหมายต่อนะคะ พรรณนามาเรียบร้อยแล้วนะ มาดู the ending ของจดหมายกัน แม่หมอก็สื่อจดหมายให้ฟังแล้วเนอะอ่า จดหมายตอนท้ายเขียนว่ายังไงบ้างคะ มา ฉันรอคอยเธอ โอ้ย ฉันส่องเธอเด้งมาอีกยิงเลย King of Pentacles เจ็ดเหรียญ สองไม้เท้า อัศวินถือไม้และสองดาบ ที่รักไง ที่รัก เธอได้ยินเสียงหัวใจที่ฉันเรียกร้องถึงเธอไหม ฉันส่งกระแสจิต ส่งกระแสความคิดถึงไปหาเธอ เธอได้รับรู้บ้างหรือเปล่า ฉันส่งไปหาเธอตลอดนะ ทุกครั้งที่ฉันส่องเธอ ทุกครั้งที่ฉันติดตามเฟซของเธอ ฉันจะคิดถึงเธออยู่เสมอ และฉันจะคิดเสมอว่าฉัน จะทำตัวเองให้มันมั่นคง ให้มันร่ำรวย ให้มีฐานะที่ดีเพื่อที่ไปอยู่กับเธอแล้วน่ะ เธอจะได้สุขสบาย เธอจะได้ร่ำรวย มีหลักฐานที่มั่นคง ไม่ต้องให้เธอลำบากหรือยากจนอะไร ฉันจะรีบเดินทางไปหาเธอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลแค่ไหน ฉันจะรีบรุดหน้าไปหาเธอ ขอเธอรอฉันนะ เธอได้รับสัญญาณหัวใจที่ฉันส่งไปถึงเธอใช่ไหม เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันปรารถนาและคิดถึงเธอแค่ไหนในยามค่ำคืนหรือยามกลางวันก็ดี ฉันเข้าใจว่าเมื่อไหร่ที่ฉันส่งกระแสความรักไปหาเธอ เธอนั้นจะรับรู้ได้ทันทีเช่นเดียวกับฉันใช่ไหม อืม เพราะฉันรู้สึกได้อย่างนั้นนะ ต่อ ยังไม่เคยมีใครเขียนจดหมายแบบนี้ให้แม่หมอเลยอะ แฟนคลับจะเขียนให้แม่หมอก็ได้นะ <laughs> หรือให้แม่หมอเขียนไปให้ก็ได้นะ อ่ะ ต่อนะคะ อืม แปดดาบ Judgment สามไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า แปดเหรียญ เออ ที่รัก ฉันเชื่อว่าพันธนาการและความทุกข์และปัญหาที่เราเคยเจอเจอร่วมกันมาเนี่ย มันเป็นอดีตกรรมชาติของเราที่เราต้องเจอเจอ ดังนั้นแหละฉันคิดว่าตอนนี้มันได้สิ้นสุดกรรมนั้นแล้ว ฉันคิดว่าความทุกข์ของเราสองคน พันธนาการของเราสองคนที่มันแยกจากกันเราจากเราสองคนออกไปนั่นน่ะ มันถึงเวลาจบสิ้นแล้วนะ ฉันเชื่อว่าสวรรค์เปิดทางแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางแล้ว เจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้เราแล้วนะ เอ่อ จากนี้ไปเนี่ย เราจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ฉัน จะเริ่ม action ไปหาเธอ ฉันจะไปหาเธอไปแสดงให้เธอรู้ว่า ในใจฉันเร่าร้อนปรารถนาเธอเพียงใด เธอเตรียมอยู่รอรับฉันด้วยนะ อืม ฉันจะหอบเงินหอบทองหอบความเร่าร้อนในจิตใจที่รักล้นเอ่อในหัวใจนั้นนะไปให้กับเธอ ไปมอบให้กับเธอ ฉันเชื่อว่าเธอจะรับรู้ความรู้สึกของฉันได้ อืม เธอโปรดอย่าได้ลังเลเลยนะ ราชินีสุดสวยในหัวใจอันล้นเอ่อของฉัน อย่าได้ระแวงอีกเลย ฉันจะรีบรุดหน้าไปหาเธอ ฉันจะไปมอบความรักให้เธอ แล้วฉันจะไปขอเธอแต่งงาน ฉันจะไปสร้างครอบครัวกับเธอ เราจะมีลูกมีหลานมีบริวารด้วยกันอย่างมีความสุข เธอจะได้เป็นราชินีผู้สมบูรณ์ในทุกอย่าง มีความมั่งคั่งร่ำรวย พร้อมทั้งอสังหาริมทรัพย์ พร้อมทั้งโภคทรัพย์ พร้อมทั้งเงินทองและบุตรหลานบริวาร ข้าทาสรับใช้บริวารอย่างพร้อมเพรียง เธอจะมีชีวิตดั่งเป็นเศรษฐีนี ฉันจะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับเธอ แล้วฉันจะรีบรุดหน้าไปหาเธอไปขอเธอแต่งงานนะ ที่รักรอฉันนะ เร็วๆนี้ ฉันจะไปหาเธอแล้ว โอเคค่ะ จดหมายฉบับนี้ จดหมายรักถึงคุณในตอนนี้จบลงแล้วนะคะ อ่ะ เป็นยังไงคะ รู้สึก รู้สึกว่าอยากรับจดหมายฉบับนี้ไหม ถ้าอยากรับ อ้าแขนรับเลยค่ะ รับพลังงานหน้าไพ่นี้ไปนะคะ จดหมายรักที่ส่งถึงคุณในตอนนี้ เขาฝากมาบอกเช่นนี้นะคะ ใครที่เจอเจอคลิป random นี้ ใครที่ดวงชะตาสัมพันธ์กันหน้าไพ่ชุดนี้ก็รับพลังงานจดหมายรักฉบับนี้ไปได้เลยค่ะ อ่า ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ